โอเคครับยินดีรับเข้าสู่การ วอลเคน ไม่มีใครคำเตือนเลยวะ
ไม่เดือดร้อนไอ้สัตว์
ไม่เดือดร้อนในครับ
ดูแล้วเดือดก็อย่าดู
ถ้าดูไม่เดือด
คลิปนี้มาด่าไอ้บอสกัน
ดูไม่เดือดแสดงว่ามึงไม่ได้จุดเตาแก๊ส
ใช่
เอ้ยจบรอบนี้อยากนอนมากเลย
พูดถึงเตาแก๊สพี่
รอบท้ายกัน
เซตเอไว้
เอไว้ไปเลย
มีไม่มีระเบิดตัดไม่มีระเบิดตัด
นี่ไหนบอกไม่มีพี่
เฮ้ยใหญ่ตัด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 
7 5 6
เฮ้ยเจอตินเข้าแล้วเหรอเฮ้ย
วางติน
ไปหน่อยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ระเบิดที่วาง
ห้องเล็กห้องเล็กสามแยกห้องเล็กสามแยก
ไป
สวย
สามแยกสามแยกระวังสามแยก
สามแยกสามแยกแตก
เดี๋ยว
ต้นมันใจร้ายสัตว์
ผมหิว
หัวมาครึ่งหัวมันยิงหัวเขา
หมุนหมุนหมุน
หมุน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 
เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหม
สวิงสวิง
เอไว้
เอไว้อีกจัดไปเลยป้าเอ้ยเมื่อกี้ห้องเล็กมีตัวหนึ่งระวังระเบิดระวังระเบิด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 
ปั๊ม
โอ้
ปลาที่วางให้เข้าปะจะเข้าปะ
ใจเย็น
ตายยังน้ำ
ห้องเล็กนะ
ปลาไปแล้วปลาไปแล้วปลาที่วางแล้ว
ปลาไปเลยลูกนึง
ไปออกเลยออกเลย
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
ไปไม่ได้พี่ไปช่วย
ห้องเนี้ยที่วางตาย
ตาย ห้องเล็กเคลียร์ห้องเล็กเคลียร์
อยู่หมุนอยู่หมุนอยู่หมุนสามแยกสามแยกสามแยก
ตาย
หมุนหมุนหมุน
ตายบ้านตายหนึ่ง
หมุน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 
วางเอง
โอ้ยหมุนตัวนึง
สองหมุนสองหมุนสองหมุนสองลงรางน้ำตัว
โอเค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 
ไปขึ้นห้องใหญ่สินะ อย่า
หมุนตาย
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ห้องใหญ่
ใหญ่ไหมพี่
โอ้หน้าเด้งไอ้เหี้ย
อีทีมออกหน้าเลยสวนให้เลย
ได้แล้วต้องเบรกต้นได้ปืนกันต้น
ยาวทำเกมช้าเล่นเกมยาวทำเกมช้า
ทองปืนทอง
เล่นเกมบีทำเกมช้าเกมบีทำเกมช้า
โอเค game บีนะพี่
บีทำเกมช้านะ
ระวังระเบิดตัดระเบิดตัดซอย
เนี่ยมีระเบิดลงห้องใหญ่ด้วย
ระเบิดตัดซอยนะท่าน
จ้าพี่
เจอตินไหลลงจุดเกิดนะเดี๋ยวล็อกข้างบนให้
จะล่อเอให้ล่อซื้อเอให้
เก่งบนวะ
ไอ้ที่ยิงไม่โดนว่ะ
เก่งทำไร
ที่วางตัวนึง
ห้องไม้ตัวสติ
หมุนดัก
ท่านพี่ออกใหญ่
ลงลงไปแล้วลงหลุมไปแล้วเดี๋ยวปาระเบิดลงหลุมให้
หมุนมีดัก
หมุนตัวหมุนตัวต้นระวังหมุนต้นระวังหมุน
โอ้โหบ้าเกิดบ้าเกิด
เฮ้ยหลุมอีกตัวนึงไอ้สัตว์เอ้ย
แพ้ขึ้นหมุนนี่แพ้ขึ้นหมุนนี่
หลุมนะเว้ยไม่ใช่หมุน
หมุนตาย
เอาค้างเหรอเอา
ดีๆพับจออยู่ดีพับจอ
ระวังหลุมระวังหลุม
แต่บอลทำ game บีไม่ใช่เหรอพี่
ไม่เป็นไรเอก็ได้บี
ห้องเล็ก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 กับที่วางเล็กกับที่วาง
ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำขึ้นหมุน
ห้องเล็ก
ไม่ขึ้นหรอเหมือนจะไป
เออ
หมุนหมุนหมุน
โอเค
เอาไปตายพี่กระสุนแม่งหมดแล้ว
หมุนหมุนอยู่หมุน
game บี
ล่างหมุน
วางบีเอ้ยไปร่วมเพื่อนต้นไปร่วมเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปหมุนไปหมุนเร็วไปช่วยเพื่อนเร็ว
โอ้ยเฮียเอ็ม
เออ
เอ็มเจ็ด
ตายแล้วพี่หมุนตายแล้วสามแยกตาย
ตาย
ที่จอพับอะไรไม่รู้
อยากได้ไอ้เนี่ย M7 ทองอ่ะแม่ง
game A game A เซตไว้
M A เซตไว้โอเคพี่
เปิดหมุนเองแต่เราขึ้นไปได้เดี๋ยวจะชะลอ
เดี๋ยวกันหลังให้
ระวังระวังระเบิดตัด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 
โอ้ยเฮียแม่งลงมาชาร์จว่ะ
ใหญ่เฮ้ยเล็กสอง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 ตัวเล็กสองตัว
เล็กหนึ่งเล็กหนึ่ง
หลุมหลุมสอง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 เล็กสองเล็กสองเล็กสอง
ปาระเบิด
ลงอีกตัวลงอีกตัว
หลุมสองหลุมสองสองหลุมสอง
เฮ้ยเล็ก
หลุมสองตัว
เฮ้ยระวังนะ
หลุมสองตัว
ต้นชั้นอ่ะต้นอยู่ไหนบ้างนะไปใหญ่ตัว
เต็มเลยพี่
ยาวตัว
ต้องออกจากตรงนี้ให้ได้อะพี่โอ้โหสัตว์
เจ็ดแม่
ยังปาระเบิดมาโดนกูอีกนะ
หมุนตัวนึงได้ยินเสียงอยู่
ที่วางเรียบร้อยที่วางที่วาง
นั่นไงรอกู
สวยพี่ไบร์ท
ที่วางตัวเวลา2 นาทีบายบาย
แม่รอบนี้พี่แม่ง play of the game เลยว่ะ
อย่าวิ่งให้กูได้ยินนะเสือกยิงโทษว่ะเนี่ยมุมเมื่อกี้เสียเปรียบไอ้เชี่ยไม่ตาย
เหลือ85พี่
พี่ทำดีมากวินเนี่ยถ้าได้อีกตัวนี้โอ้โหสุดยอดอ่ะ
พลาดเลยเมื่อกี้โฉบยิงไม่โดนโฉบยิงเปิดมุมไหลโผล่
มาเอามาเอามาเฮ้ยระวังระเบิดตัดระเบิดตัดระเบิดตัดเสือติด
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไอ้แพะ
โอ้ยแม่งยิงแรงชิบหาย
ไม่น่ามาเล่นตรงนี้คือมันซ้อตำแหน่งกูเนี่ย
ไอ้ยันเจ็บแล้ว
กลับมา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 
คิดวีมาแก้มาซ่อมหมุนคนได้ไหม
เจ็บแล้วมีตัวนึง
มีตัวทำหมุน
ระเบิดระเบิด
เจ็บแล้ว
คิดวีโยกมาซ่อมหมุนคนเลย
อยู่ที่วางตัวนึง
อยู่ห้องเล็ก
ล็อกวางน้ำให้อยู่
ห้องเล็ก
เข้าไปเล่นก็เข้าไปเล่นเลยมันมีแหละมันมีแหละคือจะให้ซ่อมให้ได้ไง
หลุมมีหลุมมีหลุมมี
ปลาห้องเล็ก
สวย
โอ้ หมุนตายหมุนตาย
เยี่ยม
ห้องเล็กห้องเล็ก
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก อยู่ห้องเล็กดิ
เล็กห้องเล็กตัวท้ายห้องเล็กตัวท้ายตัวท้าย
โทษว่ะเล็กเล็กเล็กตัวท้ายเล็กตัวท้ายเล็ก
เล็กตัวท้ายดิมอย่าวัดหยุดเก็บมุม
วางยัดหน้าด้วย โคตรโหดเลย
ใช่
ก็ไว้มาแล้วไง
ดีแล้วแหละ กูยังไม่ได้ยินเสียงมันวิ่งถ้ามันวิ่งกูจะบอกเองว่ามันวิ่ง
กูก็ไม่ได้ยินเห็นมันอยู่นิ่งๆสว่างแม่ง
เอ้าเหี้ยโดดตกดังอึก
ระเบิดมาแล้วระเบิดมาแล้วระเบิดมาแล้วระเบิดตัดซอยไอ้บอสอย่าวิ่งกลับมานะบอส
หมุนหมุนตาย
เฮดเอเลย
ตาย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวออกห้องเล็กให้เดี๋ยวออกห้องใหญ่ให้เดี๋ยวออกห้องใหญ่ให้
หลุมหลุมดันหมุนสอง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 
หมุนสองเข้าจุด A ให้ได้แล้วสองหมุนดิ
รับมีรับ
หมุนตัว
ห้องเล็กตายหนึ่ง
หมุนหมุนตัวหมุนตัวหลุมตัวหลุมตัวพูดผิดหลุมหลุมหลุม
ตายแล้ว
โอเค
ตายแล้ว
เดี๋ยวล็อกหมุนให้ล็อกเอาข้างไหนคนนึงล็อกซอยคนนึง
หลังหลังหลังตาย
ดี
ผมล็อกหมุนให้
เสือหมุนให้อยู่ ไอ้แพ้คุมไหนวะ
หลัง ห้องใหญ่
ใหญ่
โดนไป3 เม็ดโดนไป
เอ้าเหี้ยหลบมาแล้วเนี่ย
ไอ้สัตว์ยังจะเข้ามา
อุ้ย
ตัวจะปัดตะบุงปะกะ ดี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 
ทำไมเราดุจังวะ
ในรอบนี้จะนอนแล้วไอ้เหี้ย
รอบนี้ผมไปนอนแล้ว
ชัดดาว
ท่านผู้อ่อนแอ
พี่ดีมสัก
อ้าว
พักผ่อนน้อยจริงไอ้เหี้ยมีแต่คนทักโซมไอ้สัตว์
โถท่านถ้ามึงเรียกว่าพักผ่อนน้อยแล้วอย่างกูเรียกว่าอะไรเนี่ยท่าน
ผมต้องไปเรียนนี่พี่ไบร์ท
ถึงกูจะไม่มีเรียนแต่กูก็มีอย่างอื่นต้องทำกูไม่ได้พักผ่อนอยู่ดีร่างกายกู
พี่เจ๋งมาก
เวลามึงนอนมึงมีเยอะแยะมากท่าน เวลาเหลือๆมึงใช้เวลาไปกับหี
เลิก game ไงเฮียเรือมาเยอะแยะเลย
มึงใช้เวลาไปกับหีท่าน
เยสเลยเยสเลยเยสเลย
มึงต้องวางเรื่องหีลง แล้วก็
ท้ายก็วนมาเรื่องเย็ด
แล้วก็ไปเรื่องเย็ดวางเรื่องหีลงไปเรื่องเย็ด ให้ร่างกายได้พักผ่อน
เต้น
โอ้พี่เย็ดมันพักผ่อนตรงไหนวะ
พักผ่อนนี่ต้องบอกว่าปลดปล่อย
บริหารหำให้หำได้สุขสบายอะไรแบบนี้
บริหารท
เรียนบริหารด้วยก็ ถูกสาขาแล้วมึง เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว เยี่ยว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  ดีม
ฮะ
พรุ่งนี้กูต้องไปรับหมาไหม
ต้องไป
ต้องไปเหรอ
อืม
Why
อ้าว กลับเองก็ได้
พรุ่งนี้ต้องไปรับหมาใช่ไหม
กลับเองก็ได้เนี่ย
มึงพูดประชดกูไอ้สัตว์ มึงจงใจประชดกู
กูกลับเองก็ได้
เนี่ยมึงประชดกูมึงพูดน้ำเสียงไม่พอใจ มึงประชดกูเว้ยดีม กูรู้
ไม่กูยังพิมพ์หน้าสองไม่เสร็จเลยเนี่ย
โอ้เหี้ย ควาย พรุ่งนี้เลิกกี่โมงนะ
บ่ายสอง
ไอ้ท่านเลิกกี่โมงนะ
เลิก บ่ายโมงยี่สิบ
เฮ้ยไอ้แคมป์ห้องไอ้ท่านได้ ไปไหมดีมกูจะไปกินไก่
เออกูอยากกินข้าวแกงกะหรี่
ใหญ่ตาย
งั้นไอ้ท่านเลิกตึกไหนกี่โมงเดี๋ยวกูกำลังช่วยยิง
เย่พี่เก่งตาย
คอยจะเข้าคอยจะ
ไอ้เหี้ยใหญ่สองตัว โอ้ใหญ่สองตัว
คอยตายคอยตาย
ใหญ่สองตัว
คอยเข้าตัวหนึ่ง
สะพานตัวนึงสะพานตัวนึง
ท่านโดดบ้านเลย
สะพานตัวเดียวสะพานตัวเดียว
เข้าแล้ว
ระวังหลุมระวังหลุม
บอกแล้ว
สะพานตัวเดียว
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ห้องใหญ่
ไอ้เหี้ยมาเอาเอ้ยมันรู้ได้ไงวะ
มันโดดมาปาดเลย
ท่านตึกสองใช่ปะ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ มีเหี้ยต้องทำปะเนี่ยช่วงบ่าย
อะไรนะเอ้ยไม่ใช่ดิพี่ไบร์ทพรุ่งนี้ ตึกอะไรวะเออตึกสองถูกแล้ว เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้เลิกไอ้นี่ 11:50 ไอ้สัส
เอ้าไอ้เหี้ยดีมเลิกกี่โมงนะ
บ่ายสอง
แล้วเข้ากี่โมงอะ
เข้าเที่ยงครึ่ง
เข้าเที่ยงครึ่งเลิก11:50เอ้ากูไปส่งได้ดิเนี่ย
กูเรียน9 โมงก่อน
เอาเหรอโอ้ถังเอ้ยห้องใหญ่จะออกห้องใหญ่จะออก อย่าจะออกอย่าจะออก
เพี่ผมปาระเบิดดักให้
โอ้ยเจ็บมากห้องใหญ่เจ็บมาก
โอ้
ออกแล้วออกแล้วเป็นหลุมแล้ว
ไอ้เหี้ย
ปาระเบิดลงหลุมแล้วปาระเบิดลงหลุมแล้ว
ห้องใหญ่ตาย
โอ้เฮียโดนห้องใหญ่ยิง
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ตาย
ดีหลุมมีตัวนึงอ่ะ
ซอยซอยซอยสองซอยสอง
โอ้ยซอยสอง
เฮ้ยหลุมโดนระเบิดกู
โอ้ยแม็กก็หมด
ตาย
มีอีกตัว
ตัวนึง
โดนระเบิดสตรีมไปแล้วท่านสังเกตดิ
บ้านตัวนี้อยู่บ้านตัวนี้อยู่บ้าน
ไม่งั้นไม่เลี้ยวขวา
หมุนซ้าย
เอา
เห็นแม่งกระเด็นกระตาเลยสัตว์
บวก ขอดันห้องใหญ่เถอะหมันไส้ โอ้โหเกิดไกลไป สัตว์เลย ซอยก็ได้ขอดันซอยขอดันซอยขอดันซอย
ถ้ามาเรียกพี่นะเดี๋ยวไปช่วย
เออกูลืมปาระเบิดสูตรสามแยกไปตั้งนาน
ซอย3ตัวนะระวังประมาณ
มาเลยให้แม่งมาเลยสัตว์
ห้องใหญ่เดี๋ยวห้องใหญ่ ออกมาละ
คิดแล้วบอกจะได้ปาระเบิดช่วย
โอ้มันปา
อย่าออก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 
ใหญ่ตาย
ดิ
ใหญ่ออกยาว ได้หนึ่ง
หมุนตัวนึง
สองตัวสองตัวเจ็บ
โอ้ยหมุนเจ็บแล้วหมุนเจ็บแล้ว
ไอ้เหี้ยหมุน
เบอร์นิ่งเบอร์นิ่งเบอร์นิ่ง
ตัวนึงเจ็บ
หมุนออกหมุนออกดิมโอ้ยมันโดดโฉบกูอ่ะ ซอยตัวนึงซอนเอ
ซอยสองเลยพี่ซอยสองซอยสอง
โดนโฉบ
เซอร์ตินดันแปลหมุนดิเซอร์ตินดันแปลหมุนดิ เกมปล่อยยาวเลย เปอร์เซ็นต์ชนะยังมีอยู่
โอ้
โอ้ยมึงสาดซะ
หายแล้วเปอร์เซ็นต์หายหมดแล้ว
สาดอะไรของแม่
ตกใครยืนอยู่
แน่
อยู่กันศาสตร์อะ
เอ้า
ไอ้เหี้ยเด้งกันเลย
เหมือนมันเหวอ
กำแพง
มึงดูเลือดเบอร์นิ่งที่กูยิงเหลือ10
โอ้ยเฮีย
มันไม่ได้ฟังเสียงใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ฟังเสียงไม่ได้ดูผีตั้งแต่เลย
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงชัด
เผลอๆเพื่อนไม่บอกด้วยนะว่ามันไปไหนแล้ว
มันไม่ค่อยทำบี ทำตี ซอยประมาณ3ตัว
มันทำแต่เอแต่มึงก็พลาดกันเอ้ยซอยเข้ามาแล้วซอยดันเข้ามาอยู่ตรงต้นซอยอ่ะ
แล้วห้องใหญ่ออก
ใหญ่ก็จะออกด้วยเนี่ยใหญ่จะออกใหญ่จะออกใหญ่จะออก
โดนระเบิด
หมุนตาย
เออ
โดนระเบิดใหญ่
โดนระเบิดเอสเคซอยสาม
ซอยสองเห็นอีกสอง
ห้องใหญ่ต่อห้องใหญ่ต่อ
อยู่ตรง
ปาระเบิดให้แล้ว
ตัวหนึ่ง
ไม่หนีไม่ตายว่ะ
สะพานซ้าย
ซอยจะระเบิดตายหนึ่ง
น่าจะมีอีกหนึ่งตัว
ทำไม
ก็โดนระเบิดกูแล้วไงอยู่ในใหญ่
ก็ได้
เออ เห็นสองตัวใครบอกสาม
ผม
ซอยมาดันสาม
กูปีนกล่องดูกูเห็นสองกูปาระเบิดตัวหนึ่งไอ้แพ้ยิงอีกตัวหนึ่งก็หมดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เมื่อกี้ก่อนตอนที่ผมดันไปไงพี่ มันอยู่หลังถังเขียวตัวหนึ่ง
ก่อนหน้าเหตุการณ์ตั้งนาน อ๋อมันโยกของโยกเข้าใหญ่
ล้างน้ำตัว
ตาย
ล้างน้ำอีกตัวพี่แป๊บ
ตายแล้วครับ
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ระวังนะพี่
เหี้ยควันแม่งเยอะว่ะ
game บีป่ะวะเกมบีป่ะเนี่ยดูดิมูเมนต์ดิดูโมเมนต์ดิ
เจ็บตัวนี้
ยิงโยกเลยใช่แล้วไหม บอกหลายรอบแล้วอย่าเล่นมุมนั้น
ไม่นะ ไม่นะ ไม่บีไม่บีไม่บี
เล่นมุมนี้ดู
รู้ กูว่าจะฟังเสียงมันขึ้นมาก่อน
อย่าไปดังน้ำ
ตัวเนี้ยเจ็บแล้วที่ยิงมาติน
ต้นรออยู่ตรงถังครับพี่
มันเดียวก็ลวงแล้ว
นี่แหละ พอละ
อยู่หลังน้
พี่อยู่หลังน้ำหลังน้ำพี่เสียงอยู่หลังน้ำไม่อยู่ขวาผมขวาผม
ลงไปแล้วเหรอ
ไอ้บอสไม่เห็นบอกเลยบอส
ก็ยิงบอกเมื่อกี้พูดไม่ทันด้วย
ไม่มีแล้วเอไม่มีเอไม่มี
น่าจะห้อง
ไปดูห้องไม้ดิไปดูห้องไม้ไว้เดี๋ยวเล่นรางน้ำ
อยู่หมุนอยู่หมุนอยู่หมุนไหม
เอไม่มีแล้ว
เอาเฮียระเบิดติด
ถ้ามันดันออกมาเดี๋ยวกูข้ามเอง
อุ้ยอยู่ยาว
ยาว
สะพานสะพานสะพาน
ตัวห้องไม้ตัวห้องไม้ตัวพี่ห้องไม้
โอ้ยหมุนยาว
ทำบี
หมุนดันออกมาดิหมุนดันออกมาดิอย่าให้
ไว้
เกมมันลำบากขึ้น
หมุนตัวนึง
โอเค หมุนตัวยาวยาวมีอีกตัวนึงอ่ะยาวมีอีกตัวนึง
เอาสองดาวได้ก็สบายแล้วตัวเจ็บแล้วอ่ะ
ท่านดูมุมกูทำไมกูต้องเล่นมุมนี้ดู
หลุม
มองสามทางห้องไม้ หมุนรางน้ำ
ห้องเล็กตาย
กี่ตัว
เดี๋ยวตัวเดียวท้ายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวทำไม
เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้ว
นัดเดียว
ไม่มีไม่มี
นี่ไงเฮีย
เนี่ย
กูได้ยินอยู่ ไม่รู้แม่ง กูก็ว่าเสียงไอ้แพ้มันอยู่ไกลเกินดูจากแมปแล้วน้ำหนักเสียงมันไม่ใช่
แบบนะ
เอกับจุดวางบี
คิดแรกจะถามอยู่ไอ้แพ้ขยับหรือเปล่าแต่ดูระยะแล้วไม่ใช่รูปแม่ต้องมีนะ
อ้าวเหี้ยควัน เอ้ยระเบิดของจริง
ใหญ่
ใหญ่ตาย
เอาซอย
ระเบิดกูระเบิดกู
ซอยจะตัวเข้า
ว้าวว้าวมีสองตัวห้องใหญ่มีสองตัว
เพิ่งมาปรับชัดปรับชัด
ซอยตัว
ซอย
อุ้ยโดน 3 เม็ด
ผมเหลือสอง
ถอยแล้วถอยแล้วกลับมาแล้ว ตัวเข้าพี่
สะพานตาย
ดีครับ
โดนระเบิดนิดหน่อย
อยู่ยาวสะพานบ้านมันตัว
เอกำลังย่องไอ้นี่
สะพานบ้านมันตัว
กำลังตุ๋ย
เดี๋ยวห้องใหญ่
ห้องใหญ่อยู่ไหม
โอ้ห้องใหญ่มีตัวนึง
โอ้ยสัตว์สะพานตัว
ซอยซอยซอย ซอยเจ็บแล้ว
โอ้ห้องใหญ่สองนะห้องใหญ่สองนะสะพานตัวหนึ่งนะมาตินถอยไปเลยไม่คุ้ม
ไม่น่ารีบดัน มันยังเหลือเยอะอยู่เลย
ไปหนึ่ง
สวยมี
ซอยซอยซอยตัวนึง
ใหญ่เข้าซอยเข้า game เอ
หน้าห้องใหญ่ที่วางที่วางที่วาง
โดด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 
ตาย
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ออกห้องเล็กอยู่ห้องเล็ก
ยิงอยู่ตาย
ห้องเล็กไอ้ห้องใหญ่
ใหญ่
ศพไอ้เหี้ย
ไม่มีเสียงนี่ไอ้เก่งมันยิงไม่ใช่เหรออาร์คอะ
เปล่าผมคิดผมได้ยิน
เอ้ากูได้ยินอาร์คอะเมื่อกี้ใครอะ
พี่เช็คซอยหน่อย
นี่ไงหมุน
ปืนอะไร
ปืนอาร์คไงพี่
อาร์คใช่ป่ะกูได้ยินอยู่เมื่อกี้มันอยู่ปลายเหมือนปลายห้องใหญ่แสดงว่าเสียงทับอยู่ในหมุน
อุ้ย
ไปแล้วไปซอยดีกว่า
เฮ้ยเกิดได้สูงแล้วไปบอสดัน
ไอ้บอสมันยิงไปตั้งเยอะนั้นเนี่ย
โอ้โหเจ๊เช่
ร้องหูเลยมึง
โอ้โหเก็บหนึ่งตัวหนัก
พุทธพุทธเทสห้องใหญ่ต่อ
โอ้ยเฮียซอใหญ่จะออก
อุ้ยซอยอีกตัวนึงซอย
เอ้าเฮีย
อย่าออกแล้วอย่าออกแล้วโอ้โห
ทำเอทำเอทำเอ
ปาระเบิดลงหลุมไปแล้วไอ้สัตว์ ติดไอ้เหี้ย โดน ตาย
ตาย
มาตินแล้วเนาะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยห้องเล็กเจ็บ
เล็กเล็กเล็ก
เอาไว้ตายดิแม่ง
เออ
แม่งเดินเป็นบอยแบนด์เลย
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับไปแล้ว
ถึงของ เจอกันคลิปหน้าครับ